พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานเห็นว่าอากาศเย็นๆนะคะ คิดถึงข้าวจี่เป็นของว่างทานเล่น หรือทานจริงๆของคนแถบภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะคะ อันนี้นะคะทำง่ายมากๆขั้นตอนไม่มีอะไรเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะ กับการนึ่งข้าวเหนียวนะคะแม่ครัวมีเคล็ดลับเกี่ยวกับการเอาข้าวเหนียวเข้าไมโครเวฟใช้เวลาไม่กี่นาทีก็ได้ข้าวเหนียวเอามาทำแป้งข้าวจี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันค่ะ เราจะเริ่มจากการล้างข้าวเหนียวก่อนนะคะ ล้างให้สะอาด ล้างเสร็จแล้วเราจะแช่เอาไว้สัก1 ชั่วโมงค่ะ เตรียมไข่สำหรับทาข้าวเหนียวนะคะ ไข่1 ฟอง แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีซอสปรุงรส อันนี้จะเป็น ผงนัวหน่อยนะคะ ตีให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ แช่ข้าวเหนียวครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะ เติมน้ำ ระดับน้ำเนี่ยน้อยกว่า1 ข้อนะคะ ก็คือเอานิดเดียวเพราะว่าข้าวเหนียวใช้น้ำน้อยค่ะ แม่ครัวจะใช้วิธีนึ่งในไมโครเวฟนะคะ ก็เอาเข้าไปในเครื่องเลย แล้วก็หาฝาปิด เราจะมาดูกันนะคะว่าตั้งที่ความร้อนสูงสุดนะคะไฮ แล้วก็ใช้เวลา ประมาณนะคะ 8 นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหน้าตาข้าวเหนียวจะเป็นยังไงนะคะ เราจะมาดูผลงานกันนะคะ ข้าวสุกสวยเลย ใช้ได้เลยนะคะ ดูนะคะ มันเหมือนเป็นข้าว ทานเล่น หรือว่าเราจะทำแบบเสียบไม้ก็ได้นะคะ เป็นแบบก้อนวงรี เสียบอยู่ในไม้จิ้ม ลูกชิ้นนะคะ ข้าวจี่เหลืองหอมสุกทั่วแล้ว แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้หอมมาก เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาดีมากเลย ร้อนๆกินตอนอากาศเย็นๆนะคะ สุดยอด เวลาที่พกพาไปทานนะคะ ก็ พับแป้งจี่ แบบนี้ ทานได้เลยค่ะ แม่ครัวขอชิมหน่อยนะคะ รสชาติเป็นยังไง ร้อนๆหอมๆ ข้าวมันๆเค็มๆ อร่อยมากค่ะ แม่ครัวขอตัวไปทานก่อนนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ